อีกเรื่องหนึ่งครับไปต่อในเรื่องของรัฐบาลได้มีการอนุมัติคงอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับของปี
ครับ
65 แล้วก็ 66 นะครับโดยในเรื่องนี้นะครับท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับก็บอกว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบนะครับการคงอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในอัตราเดิมนะครับตามบทเฉพาะกาลของมาตรา 94 แห่งพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 นะครับ โดยเขามีการได้ให้กระทรวงการคลังเนี่ยไปทบทวนนะฮะอัตราภาษีที่ดิน ภายหลังใช้อัตราภาษีตามร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว ไปแล้ว 2 ปีในปี 67 นะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อ ให้เหมาะสมและก็สอดคล้องกับ ระดับการพัฒนานะฮะเรื่องของสภาพทางเศรษฐกิจทางสังคมอะไรต่างๆด้วย
อืม ครับ
สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคือการประกอบเกษตรกรรมและ อัตราภาษีที่จัดเก็บในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 0.01 ถึง 0.1 นะครับ ส่วนที่ 2 คือสำหรับ กรณีที่อยู่อาศัยนะครับอัตราภาษีที่จัดเก็บในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ร้อยละ 0.02 ถึง
อืม
0.1 แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ย เสียเยอะหน่อย
ครับ
นะฮะคือเป็นการใช้ประโยชน์อื่นนอกเหนือจากข้อ 1 และข้อ 2 อัตราภาษีที่จัดเก็บในปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ 0.3 ถึง 0.7 นะครับเช่นเดียวกับที่ดินที่ท่านไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยไว้ว่างเปล่าเนี่ย
อืม ครับ
เสียเท่ากันนะครับอัตราภาษีอยู่ที่ร้อยละ 0.3 ถึง 0.7 ครับ
ก็เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับ
จากสถานการณ์โควิดนะครับโดยสรุปก็คือเก็บภาษีน้อยลงนะครับน้อยลงเยอะเลย
ใช่ เยอะ
นะครับหลังจากปีที่แล้วเนี่ยก็ดำเนินการมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ ปีต่อไปเนี่ยก็ยังช่วยเหลืออยู่นะครับก็เดี๋ยวรอให้อะไรๆมันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ว่ากันไปตามระเบียบเหมือนเดิมสำหรับการเก็บภาษีนะครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ
ครับ